สำหรับใครที่เสียใจของเรื่องหูฟังมาเยอะแนะนำว่า EDIFIER รับจบ EDIFIER เขาไม่ใช่มีแต่รุ่นใหญ่นะครับทุกคนเขามีตัวเล็กมาให้เหมือนกันกับรุ่น X1 Lite และยังสามารถกันน้ำถึง IP54 พูดง่ายๆว่าสามารถออกกำลังกายได้แบบ easy ลักษณะของหูฟังจะเป็นแบบ earbud แบบนี้ครับผมเล็กกระทัดรัดแบบนี้และมันไม่เจ็บหูเลยครับความเล็กของมันแค่นี้เองครับผมเวลาใส่ขึ้นหูก็จะประมาณนี้เลย แต่นี่มีรับประกันสูงถึง 2 ปีต่างหากครับอันนี้นะครับด้านหลังสามารถสแกน QR code ได้นะครับเพื่อเป็นการปรับแต่งเสียงของตัว EDIFIER โดยตรง และอย่างหนึ่งมีโหมด gaming ด้วยส่วนหลังจากที่ผม test มาแล้วนะครับผมในการรับฟังหูฟังนี่คือดีมากๆนะครับเพราะตัวนี้เป็น Bluetooth แบบตัวใหม่แล้ว 5.4 ที่ลองใช้งานดูแล้วนะครับผมดูหนังฟังเพลงนี่คือแบบสบายมากๆเลยนะครับเนื่องจาก Bluetooth 5.4 เป็นรุ่นเวอร์ชันใหม่ล่าสุดแล้ว อาการการ delay มันก็จะน้อยลง พูดง่ายๆว่าค่าย EDIFIER เขาทำแบบตรงปกไม่ฉกตาแน่นอนสำหรับใครที่สนใจอยู่ตอนนี้ราคาคือดีมากๆนะครับเป็นโปรโมชั่นจากทางแบรนด์โดยตรงตะกร้าเหลืองด้านล่างฝั่งซ้ายมือที่ผมปักให้ตอนนี้เป็นตะกร้าที่ผมซื้อมาเองด้วยนะครับผมตะกร้าบริษัทตรงตรงปกไม่ฉกตาจากค่าย EDIFIER